สวัสดีครับ ผมน้องเฟิร์สนะครับ บริษัท BASF นะครับผม
สวัสดีครับ ผมน้องนกนะครับ จากบริษัท BASF ครับ เจ้าที่ส่งเสริมการขาย ประจำอำเภอฝางนะครับ อ่า
ครับพี่นกครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับผม
อ่า วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านต้นผึ้งนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูสวนส้มนะครับอ่าเกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท BASF นะครับ
เดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมไปชมสวนส้มกันเลยดีกว่าครับผม
ครับ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงหน้าสวนแล้วนะครับ เรากำลังจะขับรถเข้าไปที่สวนนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนนะครับสำหรับการเก็บส้มสำหรับการไหว้เจ้านะครับ อ่าสวัสดีครับ ผมน้องนกครับ
ผมน้องเฟิร์สนะครับอ่าพวกเราสองคนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับผม ครับพี่นกครับอ่าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนครับผม
อ่าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนส้มของคุณมอสนะครับอ่าบ้านต้นผึ้งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาดูเกษตรกรยุคใหม่นะครับ รุ่นใหม่ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท BASF ของเรานะครับ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็เกษตรพูดถึงเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ก็จะเป็นอ่าเกษตรกรที่กล้าสัมผัสกล้าใช้ยาใหม่ๆนะครับ กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นผลดีนะครับเพื่อจะทำให้ส้มของเรานะครับอ่ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่าและในช่วงนี้ครับช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับอ่าเราก็ต้องทำผลผลิตให้ได้
ตามคุณภาพเนี่ยตามตามเกรดที่ท้องตลาดต้องการใช่ไหมครับ
อ่า อ่าราคาถึงจะได้ดีนะครับ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์บริษัท BASF ของเรานะครับ มีค่อนข้างที่จะครบเนาะใน พืชส้มนะครับ
ก็เป็นเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมนะครับ
อ่า
ตั้งแต่อ่าการ
บอกเลยว่ามีทุกกลุ่ม
มีทุกกลุ่มใช่ไหมครับ
อ่าครับตั้งแต่สารกำจัดวัชพืชนะครับ
ครับผม
สารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ และสารป้องกันกำจัดแมลงนะครับ
ถือว่า
อ่า
ครอบคลุม
อ่าใช่ครับ
แล้วตรงนี้นะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเรื่องส้มครับ อ่า
ครับ
วันสองวันนี้สภาพอากาศที่อำเภอฝางนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่นกครับผม
อ่าบอกแล้วฝนตกหนักมากครับอ่าเสี่ยง เสี่ยงต่ออ่าลาเข้าขั้วนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีตัวไหนที่ ใช้ในส้มบ้างนะครับ อ่า
ครับอ่าพี่นกครับอย่างอย่างอย่างของเฟิร์สนะครับเฟิร์สไม่มีความรู้เกี่ยวกับส้มนะครับอ่าเฟิร์สจะอยากจะถามว่าการจัดการแปลงเนี่ยครับอ่าต้องทำยังไงบ้างอย่างอย่างที่เราอยู่บนบนแปลงเนี่ยครับอ่าเห็นวัชพืชตอนตอนนี้ที่มันเขียวปกคลุมอยู่นี่เขาทำทำไมถึงเขาไม่ใช้ยากำจัดวัชพืชครับมีมีเหตุผลของเขาหรือเปล่าครับ
ครับ อ่าครับก็คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ช่วงเนี้ยเขาจะ ให้วัชพืชนะครับ ปกคลุมดินไว้เพื่อรักษาความชื้นในดินนะครับอ่าและหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็จะมีการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชนะครับ
อ่าของบริษัท
อ่า
BASF มีตัวไหนที่จะแนะนำในการฉีดกำจัดวัชพืชหลังหลังจากที่เก็บส้มหมดแล้วไหมครับ
อ่าของเรานะครับก็จะมีบาสตาเอ็กนะครับสารกลูโฟซิเนตนะครับ ใช้ฉีด กำจัดวัชพืชในส้มนะครับ ใช้ของเรานะครับ ใช้อัตราอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ
อ่าตัวบาตาเอ็กนะครับหรือว่าสารกลูโฟซิเนตนะครับอ่าสามารถกำจัดอ่าวัชพืชเนี่ยได้วัชพืชอะไรบ้างครับผม
อ่าบอกเลยนะครับว่า บาตาเอ็กนะครับ สามารถกำจัดวัชพืชได้ ทุกชนิดนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น ใบแคบใบกว้างนะครับ หรือว่าวัชพืชดื้อยานะครับ อ่าที่เราเจอกัน เยอะๆเนาะ
ก็ถือว่าตัวบาตาเอ็กนะครับอ่าตัวนี้ฉีดครั้งเดียวนะครับได้กำจัดวัชพืชทุกตัวเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นวัชพืชดื้อยาใบแคบใบกว้างนะครับอ่ากำจัดได้หมดเลยและ
อ่า
สำคัญไปกว่านั้นครับตัวบาต้าเอ็กนะครับอ่ายังปลอดภัยต่อต้นส้มนะครับผมตัวนี้สามารถฉีดโดนต้นส้มได้เลยนะครับผม
อ่าหมายถึงฉีดโดนโคนทับโคนได้อ่า
อ่าฉีดโดนโคนได้ฉีดโดนรากได้ครับตัวนี้จะไม่ทำลายให้ต้นส้มเป็นแผลนะครับ
อ่า
ตัวนี้
และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบัตเตอร์เอ็กนะครับ ก็คือสามารถ อ่ากำจัดวัชพืชนะครับ คุมได้นานนะครับ ออกฤทธิ์อ่าสามสิบถึงสี่สิบห้าวันครับ
ออกฤทธิ์ยาวนานใช่ไหมครับฉีดฉีดครั้งเดียวก็คุมคุมไปได้
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ได้นานเลยใช่ไหมครับ
อ่า แล้วขอย้ำนะครับบัตเตอร์เอ็กนะครับ อัตราที่ใช้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเท่านั้นนะครับ
ใช้เพียงอัตราเดียวใช่ไหมครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ใช่ครับ อ่าใช่
ครับผมอ่าสำหรับ การจัดการอ่าวัชพืชในแปลงส้มนะครับก็ผมได้ความรู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปนะครับอาจะถามเกี่ยวกับเชื้อรานะครับในส้มนะครับว่ามีเชื้อราที่สำคัญอะไรบ้างนะครับและเรามีวิธีการกำจัดและรักษายังไงนะครับผม
อ่า
ขออนุญาตถามพี่นกเลยนะครับผม
ครับ
อ่าโรคสำคัญที่ที่เกิดในส้มนะครับอ่ามีโรคอะไรบ้างครับพี่นกครับ
อ่าที่ในส้มที่สำคัญเลยครับ จะเป็นโรคราข้าวคั่วนะครับ เมลาโนดนะครับ แล้วก็ไฟทอปเทอร่านะครับอ่าสำหรับผลิตภัณฑ์บริษัท บี เอส BASF ของเรานะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์เฮดไลน์นะครับ คือสารไพราโคสโตบินนะครับ และฟอรัมนะครับ สารไดเมโทมอฟนะครับ อ่า
ตัวนี้ก็เป็นอ่ายาที่ใช้กำจัดเชื้อราใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่ะมีอัตราแนะนำที่จะบอกกับผู้ชมทางบ้านไหมครับ
สำหรับในส้มนะครับอ่าอัตราที่ใช้นะครับ เราใช้คู่กันนะครับเฮดไลน์บวกฟอรัมนะครับ ใช้อัตราที่สามซีซี บวก
เฮดไลน์สามซีซีใช่ไหมครับ
อ่าเฮดไลน์สามซีซีบวกฟอรัมสามกรัมนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ก็จำง่ายๆครับสามสาม
สามบวกสาม
สามบวกสามนะครับผม
อ่า
เฮดไลน์สามฟอรัมสามนะครับ
อ่าได้ครอบคลุมทุกโรคนะครับอ่าไม่ว่าเป็นราอ่ารากลุ่มราชั้นต่ำและราชั้นสูงนะครับ อัตราที่ใช้ในส้มนะครับ จะแตกต่างจากในพืชอื่นนะครับ เนื่องจากว่าในส้มเนี่ยปริมาณน้ำที่ใช้นะครับ ต่อต่อไร่ครับจะเยอะกว่านะครับ อ่าอัตราแนะนำของเฮดไลน์บวกฟอรัมนะครับ จึงเป็นสามซีซีบวกสามกรัมนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ถ้าอย่างต้นส้มประมาณนะครับ จะใช้น้ำอยู่อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ลิตรต่อต้นนะครับ
แล้วแถวนี้เขามีวิธีการฉีดยายังยังไงครับใช้รถฉีดหรือว่าคนฉีดครับหรือว่าหรือว่า
อ่าเป็นเป็นการลากลากสายเดินฉีดครับ
เป็นเป็นการลากสายเดินฉีดนะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็อ่าสวนส้มก็จะฉีดให้เปียกให้ให้โชกใช่ไหมครับก็
ครับเพื่อทั่วถึงอ่า
ทั่วถึงแล้วก็จะลดปริมาณยาลงมา
อ่า ครับ
อย่างส้มเนี่ยครับอ่ามันจะมีปัญหาเดียวเดียวกันกับลำลำไยกับมะม่วงไหมครับที่เจอปัญหาเรื่องของเพลี้ยไฟใช่ไหมครับ
ครับ
ผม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 อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเพลี้ยไฟที่ในส้มเนี่ยอ่าระบาดระบาดรุนแรงแค่ไหนอันนี้ผม
อ๋อ
จะถามพี่นกเลยนะครับว่า มีมีปัญหามากน้อยแค่ไหนครับเกี่ยวกับเพลี้ยไฟในส้มครับผม
อ่า ครับสำหรับในส้มนะครับ ปัญหาการระบาดของเพลี้ยไฟนะครับ หลักๆนะครับ ก็จะเป็นช่วงดอกนะครับ
ช่วงดอก
และช่วงแตกใบอ่อนอ่าที่เราเจอหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราคุมเพลี้ยไฟไม่อยู่นะครับ จะเกิดปัญหาส้มลายนะครับ
ส้มอ่า
อ่าคือผิวส้ม จะลาย
จะลายแล้วทำให้ตกเกรดและขายไม่ได้ราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือราคาจะลดลงมาอ่า
ก็ถือว่าเพลี้ยไฟเป็นปัญหาหลักๆในส้มเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับอ่าสำหรับเพลี้ยไฟในส้มนะครับน้องเฟิร์สครับอ่าผลิตภัณฑ์ของ BASF ของเรานะครับ ก็มี เลอแซกนะครับ สารฟิโพนิลนะครับ บวกกับ แรมเพจนะครับ สารคอฟฟีนาเพอร์นะครับ ใช้ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ
ครับนี่ครับ
อ่า อัตราที่เราใช้นะครับ เราใช้เลอแซกนะครับสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร บวกกับแรมเพจนะครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อาจจะดูเป็นอัตราที่น้อยนะครับ แต่อย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะครับ คือส้มเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะนะครับ อัตราในส้มจะไม่เหมือนในพืชอื่นนะครับ ถ้าเทียบต้นทุนนะครับ ถ้าเราใช้เลอแซกนะครับ บวกกับแรมเพจนะครับ อัตราสิบซีซีบวก
แรมเพจใช่ไหม
อ่าแรมเพจห้าซีซีนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ต้นละสิบเอ็ดบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงใช่ไหมครับน้องเฟิร์สครับ
ถือว่าต้นทุนนี้ถูกมากเลยนะครับสำหรับการใช้ยากำจัดเพลี้ยไฟนะครับ
ใช่ครับ
ต้นต่อต้นละสิบเอ็ดบาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วแรมเพจของเรานะครับ นอกจากจะได้เพลี้ยไฟแล้วนะครับ ยังได้หนอนนะครับ และก็ไรนะครับ
โอ้
อ่า
ถือว่าฉีดครั้งเดียวได้ครอบคลุมเลยในเรื่องของแมลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า ถือว่าเป็นต้นต้นทุนที่รับได้เนาะราคานี้ ครับ อย่าลืมนะครับ อ่าเลอแซกสิบซีซีบวกแรมเพจห้าซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟไรแล้วก็หนอนนะครับ
เอ๊พี่นกครับอ่า เรานั่งคุยกันมาสักพักแล้วนะครับอ่าผมยังไม่เห็นคุณมอสเจ้าของสวนเลยนะครับ
อ๋อ อ่าได้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปเซอร์ไพรส์คุณมอสกัน อ่า
อ๋อแสดงว่าคุณมอสกำลังเก็บส้มอยู่ข้างใน
อ่าอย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 ่าเสียงดังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ยินอ่า
สวนข้างหลังใช่ไหม อย่าเสียงดังใช่ไหม โอเคครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงเขาเก็บผลผลิต อ่า หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของ BASF ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ
ตัวไหนบ้างนะครับ
อ่า มี แรมเพจ เลอแซกนะครับ และเฮดไลน์ฟอรัมแล้วก็บาต้าเอ็กนะครับ อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับผมกับเจ้าของสวนและก็ส้มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท BASF นะครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เจอเจ้าของสวนแล้วนะครับน้องเฟิร์ส
ไหนครับพี่อยู่ตรงไหนครับ
อ่า รู้สึกว่าจะกำลังเก็บส้มอยู่ข้างด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรา
อยู่ข้างในใช่ไหม
เข้าไปเซอร์ไพรส์คุณมอสกันดีกว่าครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ไป
ไปพบกับเจ้าของสวนได้เลยครับผมตามมาครับผม
อ่า เจอแล้วครับ
เก็บส้มอยู่ครับ
คุณมอสสวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับส้มวันนี้ครับผม
ก็ขายช่วงตรุษจีนครับวันนี้ครับ
ราคาดีนะครับ
ราคาดีค่อนข้างค่อนข้างจะโอเคครับผม
อ่า รู้สึกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท BASF ไปแล้วนะครับ ผลผลิตเต็มต้นนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ อ่า อ่า คุณหมอครับในในสวนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของบริษัท BASF อยู่บ้างครับ
ตัวตอนนี้ใช้ตัวเลอแซกกับอ่าตัวแรมเพจสองตัวครับ
อ่า อ่า ตัวสำหรับตัวเลอแซกนี้คุณหมอใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
ตัวเลอแซกใช้อยู่สิบครับ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ใช่ครับ
ผสมกับแรมเพจ
ใช่
อ่า อัตราเท่าไหร่ครับ
ห้าครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ครับผม
อ่า อย่างที่บอกไปนะครับ อ่า เลอแซกสิบซีซีบวกกับแรมเพจห้าซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่สิบเอ็ดบาทนิดๆนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ อ่า
เป็น
แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับที่ใช้ตัวตัวนี้แล้วส้ม อ่ามีปัญหาเพลี้ยไฟยังอยู่ไหมครับยังมีอยู่ไหม
อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสารแบบตัวเลอแซกเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่สารกลุ่มดูดซึมเนาะ
อ่า
คือมันจะมีฤทธิ์คุมคุมคุมเพียงไฟนานแล้วก็จะได้ผลพอได้คือหนอนได้ได้หนอน
ครับผม
อ่าใช่ครับ
พอบวกกับแรมเพจ
เป็นเพจนะครับ
ก็จะมีการครอบคลุมหนอนที่มากขึ้น
อ่า
แล้วแล้วการควบคุมยอดยอดเราก็จะโปร่งแบบ นานประมาณเจ็ดแปดวันก็โอเคอยู่เวลาการฉีดพ่นครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า ก็คือ อ่า ใช้ ฉีดพ่นช่วง อ่า ได้ทั้งแตกใบอ่อนทั้งช่วงใบ
ใช่ครับ
ช่วงดอกนะครับ
ครับไม่มีปัญหาเลย
อ่า อ่า แล้วช่วงการฉีดพ่นนะครับ ของคุณมอสฉีดพ่นยังไงบ้างครับ ห่างกันกี่วันนะครับ
ประมาณเจ็ดถึงแปดวันนะครับ
เจ็ดถึงแปดวันนะครับ
ใช่เพราะว่ามันมันแล้วแต่บางบางช่วงแบบงานเยอะแบบช่วงช่วงเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยก็คือส้มส้มมันก็ก็ยังเยอะอยู่เราก็ต้องประมาณเจ็ดแปดวันถึงเก้าวันประมาณนี้
อ่า อ่า ครับ
เราต้องไปเดินเดินเคาะดูอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ ก็คือหลังจากฉีดไปแล้วสองครั้งนะครับ
ใช่
อ่า หลังจากเคาะดูเพลี้ยไฟเป็นไงบ้างครับ
ประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดอ่ะมีเริ่มมีเพียงไฟมาแต่แต่ก็ยังยังไม่มาก
อ่าถือว่าปริมาณไม่เยอะ
ใช่มีแค่ประมาณส่วนหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าถ้าเรามีเวลาก็ฉีดช่วงนั้นแต่ถ้าไม่ไม่มีเวลาก็ประมาณเก้าวันก็ก็ฉีดได้ก็
อ๋อก็ขยับไปอีก
ใช่
วันสองวันได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเพราะยังได้อยู่คือการเข้าทำทำลายของแมลงก็ก็ก็ยังไม่มี
อ่าถือว่าออกฤทธิ์คุมได้นานนะครับ
โอเค ใช่นาน
นาน
นานใช่ครับ
อ่า อ่าแล้วสำหรับวันนี้นะครับอ่าคุณมอสมีอะไรอยากจะฝากถึงเกษตรกรที่ปลูกส้มท่านอื่นบ้างไหมครับ
อ่าคือผมอยากจะฝากคือความรู้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ครับ
กว่าคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของบริษัทไหนก็ก็ก็ตามแต่นะ คือต้องคำนึงถึงว่า ผลผลระยะยาวผลระยะสั้นแล้ว
อ่า
สิ่งที่แบบคิดถึงต้นต้นต้นทุนที่คุณจ่ายไปด้วยอย่างนี้ใช่
อ่า ครับ
ต้องคำนึงว่า ควรจะใช้ปริมาณที่เท่าไหร่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแหล่งไหนต้องต้องต้องคำนึงถึงส่วนนี้ด้วย
อ่า อ่าครับ
ใช่ครับ
ก็ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับก็คู่กับผลผลิตที่งดงามนะครับ อ่า
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คะแนนเสียงเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอ่าแรมเพจกับตัวเลอแซกหน่อยนะครับว่าอ่าคะแนนเต็มสิบเนี่ย ให้เท่าไหร่ดีครับผม
เอ็ม สี่ ผมให้แบบเก้าเก้าจุดห้าเลยแล้วกันเอาเก้าจุดห้าเลย
เก้าจุดห้าเลยนะครับ
ครับ
โอเค
อ่าก็ปัดไปสิบก็ได้เนาะ
อ่า ผลตอบรับดี
<laughs> เรา
<laughs> อ่า
โอเคเพราะว่า คือตั้งแต่ผมใช้แล้ว คือการไปสำรวจอย่างเงี้ย แปดเจ็ดถึงแปดวันจริงๆอ่ะถ้าเราฉีด ปกติอ่ะเจ็ดวันก็แมลงก็มาเยอะแล้วนะ
ครับ
แต่อันเนี้ยแปดวันก็เริ่มมีแต่เราก็ฉีดถ้าเรามีเวลาก็ฉีดป้องกันได้
อ่า
ครับผม
ครับ
โอเค
อ่าก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณมอสนะครับเจ้าของสวนส้มอ่าบ้านต้นผึ้งนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า
ครับผมแล้วก็ท้ายสุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook นะครับ บี เอส เอฟ เกษตรยั่งยืนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกในเพจนะครับก็อาจจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปนะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณมอส
อ่า
อย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ความความรู้แล้วก็ให้ให้มาเราได้มาถ่ายวิดีโอหรือว่าอ่าทำ
อ่า
คอนเทนต์ดีๆในสวนส้มนะครับเกี่ยวกับการใช้ยาของ บีเอส
อ่า
เอฟ นะครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณคุณมอสมากนะครับผม
คุณมอสอีกครั้งครับ
ก็เดี๋ยว
อ่า
ผมจะไปช่วยคุณมอสเก็บส้มนะครับ
ครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปพืชไหน ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ บี เอส เอฟ นะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามนะครับที่เพจ Facebook BASF เกษตรยั่งยืนนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปเก็บส้มก่อนนะครับ ไปละสวัสดีครับ
ลาแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ส้มงามเนาะ ส้มส้มสวยมากเลย
สำหรับ เกษตรกรนะครับที่ใช้สารเคมีนะครับทางบริษัท บี เอส เอฟ ของเรานะครับก็มีความห่วงใยนะครับให้ สวมชุดป้องกันนะครับ safety kit นะครับ เวลาพ่นสารเคมีนะครับ อย่าลืมนะครับ ในการพ่นสารเคมีทุกครั้งนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับ จะมีหมวกแว่นตานะครับผ้าปิดปากนะครับ สวมเสื้อแขนยาว ถุงมือนะครับ และรองเท้าอ่าและเกงขายาวนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรนะครับ
B A S F. We create chemistry.